ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่เวทีการแสดงความสามารถของแมวน้ำสายพันธุ์แอฟริกาใต้แห่งแรกและแห่งเดียวในภาคใต้ที่สวนสัตว์สงขลา แนะนำตัวก่อนครับให้รู้จักกัน แมวน้ำทางด้านขวามือสุดครับเป็นแมวน้ำหนุ่มสุดหล่อตัวเบิ่มเทิมครับอายุตอนนี้แปดปีหนุ่มเพชรมาพร้อมกับคุณบ่าวถนัดครับปรบมือด้วย ส่วนตรงกลางครับสาวปิ๊กอายุห้าปีกว่าพร้อมกับคุณธนาครับปรบมือนิดนึง ส่วนทางด้านซ้ายออกมาก่อนใครครับน้องพลอยมาพร้อมกับคุณหนิงสุชาดา ส่วนผมครับโต้งสุพงษ์ผู้บรรยายครับ อ่ะลงน้ำก่อนเลยมาชมพฤติกรรมตามธรรมชาติครับ แมวน้ำที่นักท่องเที่ยวเห็นนะครับ S E A L seal ครับแปลว่าแมวน้ำครับไม่ใช่ cat water หรือว่า water cat แมวน้ำที่เห็นอยู่นี้จัดได้ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมที่อาศัยอยู่ในทะเลครับอุณหภูมิภายในน้ำที่พวกเขาอาศัยอยู่ครับไม่เกิน ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสแมวน้ำเหล่านี้ว่ายน้ำได้เร็วครับ สี่สิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตั้งท้องนานหนึ่งปีออกลูกครั้งละหนึ่งตัวอาหารโปรดของแมวน้ำก็คือปลาครับไม่ว่าจะเป็นปลาทูปลาหมึกหรือปลาซาบะส่วนอาหารโปรดของคนไม่มีดั้งก็คือปลาร้าครับและที่เห็นเทรนเนอร์ลงในสระน้ำนั่นก็คือชิ้นปลาทูสดหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อใช้ในการฝึกเท่านั้นศัตรูในฉกาจของแมวน้ำก็คือฝูงปลาวาฬเพชฌฆาตและฝูงปลาฉลามขาวส่วนของสองบ่าวบนเวทีก็คือภรรยาที่บ้านพอได้ละลาเหี่ยวพอประมาณกลับขึ้นฝั่งได้แล้วเร็วๆ อ่ะขึ้นนั่งแท่นเลยพร้อมยังพร้อมแล้วปรบมือดังๆพร้อมๆกันด้วย โอเคครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาชมความสามารถแรกของสาวปิ๊กครับกับบิ๊กบอลลูกกลมๆโตๆกับจมูกอันน้อยๆคุณผู้ชมคะเมื่อกี้ดูพลอยดูหนูกันบ้างดีกว่านะคะคุณผู้ชมลูกบอลลูกโตกว่าค่ะนี่เห็นแล้วเปล่าถึงแม้หนูไม่มีดั้งเหมือนน้องพลอยแต่หนูก็สามารถเลี้ยงลูกบอลได้คุณผู้ชมคะปรบมือเลยค่ะนี่ได้เลยพี่เพชรครับเป็นสุภาพบุรุษมีอะไรโชว์ไหมครับมีอะไร บอลโตกว่ามีหัวมีหางมีปีกมั่นใจเหรอทำได้เหรอชัวร์โอเคพอได้แล้วขี้เกียจไปเดี๋ยวมาดูกันครับหนุ่มเพชรบอกน้องๆหนูๆคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูผมดีกว่าครับอย่างผมเล็กๆไม่อย่างอย่างผมชอบลูกบอลอย่างผมมีหัวมีหางมีปีกดูให้ดีนะครับคุณผู้ชมดูให้ดีเจสราฉันก็บอกว่าสิ่งนี้จริงๆเลยอยู่ในเจ้าชาราหาเจอยังไง เห็นไหมเจสราบอกเลยว่าเจ เออจัดในยานั้นเลยชอบกินจังเลยที่รักของชาลาตบมือหน่อยครับใช้ได้เก่งจริงๆครับน้องพลอยจ๋าหนูล่ะทำได้ไหมเหมือนพี่เพชรเขาไม่ได้เหรอไม่ได้เลยเหรอคะจริงเหรอคะจริงเหรอชิมิคะชิมิเอ่ยโอเคครับไปยักหน้าน้องพลอยบอกว่า I'm sorry หนูยังเล็กอยู่นะคะพี่ๆดังยังไม่มีแต่หนูจะมาโชว์การรับจานร้อนแทนค่ะดวงตาอันกลมโตของแมวน้ำเปรียบเสมือนการนำดวงตาของคนเราครับหลายๆดวงรวมเข้าด้วยกันแต่แมวน้ำจะมองเห็นแค่สองสีนั่นคือสีขาวและก็สีดำครับอะไรพี่เพชรเอออ่ะมาเดี๋ยวมาดูกันครับจานร่อนห้าไปห้าสีพร้อมไปที่หนึ่งไป ใบที่สองใบที่สามใบที่สี่ใบสุดท้ายปรบมือให้หน่อยครับ พลาดไปหนึ่งใบครับไม่เป็นไรเทรนเนอร์ของเราเก่งครับเรียนจบปริญญาตรีราชมงคลครับจบมาไม่รู้จะทำอะไรมันเป็นครูแมวน้ำชีวิตรันทดพี่เพชรครับน้องก็เก่งไหมครับพี่เฮ้อเก่งหรือเปล่าเก่งแต่ว่าสู้คุณไม่ได้คุณเก่งกว่าจริงเหรออะไรนะห่วงเล็กกว่าโอเคพี่เพชรไม่ต้องพูดมากแล้วมาเดี๋ยวมาดูกันครับเทรนเนอร์เสีย seal เลยพี่บ่าวอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับห่วงขนาดเล็กระยะทางไกลกับความสามารถของหนุ่มเพชรครับเทรนเนอร์หนุ่มรูปหล่อกับห่วงขนาดเล็กครับโอเคไม่ต้องหันมามองครับผมไม่พูดแล้วว่าคุณกลัวเมียโอเคมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับห่วงเล็กๆระยะทางไกลหนึ่งสองสามมากระโดดชกนี่ขี้โมขี้โมจังไอ้พี่ล้วงเอาไม่ใช่พี่เพชร อ่าเดี๋ยวเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยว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 ไม่ใช่ ไม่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 ใช่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าผมหมายถึงให้นั่งบนแท่นแล้วก็หลับครับเอาใหม่เอาใหม่ใจเย็นๆพูดเรื่องเมียไม่ได้ครับครูฝึกท่านนี้ครับแกเป็นโรคภูมิแพ้กลัวเมียครับบอกแล้วอย่ามีเมียเก๋ก็ไม่เชื่ออายุยี่สิบเก้าเมียถามมาสมน้ำหน้าที่กลัวเมียเอาใหม่นะใจเย็นๆนะพี่นะพร้อมนะหนึ่งสองสามอุ้ยชักนี่ ใช้ได้รอบนี้กู seal สงสัยค่าแรงสามร้อยได้ขึ้นแน่นอนคุณอ่ะยังไม่หมดครับห่วงขนาดเล็กมันธรรมดาเกินไปรายการต่อไปนักท่องเที่ยวเงยหน้าขึ้นเหนือศีรษะครับเห็นลูกบอลสีส้มๆไหมครับเดี๋ยวหนุ่มเพชรน้ำหนักเก้าสิบสองกิโลครับจะกระโดดแตะลูกบอลลูกนั้นให้เราได้ดูความสามารถกันแต่ไม่ใช่สูงระดับนั้นนะครับนักท่องเที่ยวอย่าตกใจครับให้ดูเฉยๆครับเพราะถ้าสูงระดับนั้นพลัดลงมาเอวหักแค่นี้ก็พอได้เข็ดเอวโอเคนะครับพร้อมแล้วหนึ่งสองสามมากระโดดเลย ใช้ได้ปรบมือเบาอย่างเนี่ยปรบมือดังๆหน่อยได้ไหม ยังไม่พอพี่ขออีกรอบเพิ่มความสูงด้วยเวลากินน้ำชาไม่ว่างชวนเวลาใจห้างใจพักเดียวอีกรอบหนึ่งพี่เพชรพร้อมนะหนึ่งสองสามอีกเทือหนึ่งได้ไหม ครับโอ้โห เม็ดแรงเลยพี่น้องเลยเฮ้ยเหนื่อยนอนก่อนเลยเม็ดแรงเลยนี่แม็กวันเที่ยงกลับบ้านไปกินเกาเหลานี่เม็ดแรงเลยเฮ้ยเหนื่อยเม็ดเหลียวเม็ดแรงนอนดีกว่าเราให้เหนื่อยอยู่ได้คุณผู้ชมครับเชื่อไหมครับถ้าเรามัวแต่นั่งยิ้มนั่งหัวเราะแมวน้ำจะไม่ลุกขึ้นแต่ถ้าเราช่วยกันปรบมือดังๆให้เขาจะลุกขึ้นทันทีครับนี่ เห็นไหมครับไอ้เหนื่อยไม่เท่าไหร่ครับแต่ถ้าได้ยินเสียงปรบมือแล้วมันบายใจที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับไม่ได้ทรมานแต่ตามธรรมชาติก็ใช้วิธีเมื่อสักครู่กระโดดหลบหนีการไล่ล่าของฝูงปลาวาฬเพชฌฆาตและฝูงปลาฉลามขาวอ่ะมีใครอยากใกล้ชิดกับแมวน้ำบ้างเห็นแบบนี้แล้วหลายคนอาจจะอยากใกล้ชิดกับแมวน้ำใครอยากใกล้ชิดบ้างยกมือขึ้น
น้องปันอยากไปไหม ยกมือเร็วไปหาแมวน้ำไปไหม
มีไหมมีไหมอ่ารู้แล้วรู้แล้วไหนมีไหมมีไหม
ไปเล่นกับแมวน้ำไปไหมลูกเอาไหมเอาไม่เอาเหรอ
มีไหมครับขอเป็นผู้ใหญ่หน่อยรายการนี้ยกมือ อ่ะลงมาเลยพี่สาวอ่ะปรบมือให้หน่อยครับนี่ มือขวาถือกล้ ถ่ายรูปเดินลงไปเลยครับพี่สาวตัวขาวครับอ่ะเดินลงไปเลยนะครับเดินลงไปเลยเดินลงไปข้างล่างครับไปตรงกับผู้ชายผิวดำมาครับพี่อ่ามาทางด้านขวามือตรงกลางเลยครับอ่ะมาทางด้านขวาพี่ตรงกลางตรงกลางทางด้านขวามือครับโอเค อ่ะขวางกล้องไว้ก่อนหยุดตรงนั้นแล้วก็ล้วงมือไปในกระเป๋าครับหยิบธนบัตรแบงค์อะไรขึ้นมาสักหนึ่งใบที่ไม่ใช่แบงค์ยี่สิบครับอ่าเพราะว่าแบงค์ยี่สิบแมวน้ำที่นี่ตาไม่ดีครับตาลายพี่แบงค์อื่นได้หมดเลยยกเว้นแบงค์เดียวแบงค์ยี่สิบครับงานก้าวเร็วแล้วจัดเต็มเลยรอบนี้อ่ะได้ยังพี่ล้วงไปในกระเป๋าได้ยังครับได้ยังหนึ่งใบโอเคใบอะไรครับโอเคหนีบไประหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางครับพี่ ได้ยังหนีบไประหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางเอ้ยนิ้วกลางนิ้วชี้กับนิ้วกลางหนีบไว้เลยครับพี่หนีบไว้เลย อุ้มเลยครับถ้าให้น้องอุ้มเลยถ้าให้น้องก็อุ้มเลยพี่พี่อุ้มน้องก็เลยครับ อ่าโอเคแล้วก็ยื่นมือไปในสระน้ำให้นิ้วของน้องอยู่ปลายธนบัตรครับแบบนั้นนิ้วด้วนครับพี่ <laughs> ดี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 ไปปลายธนบัตรหน่อยโอเคจับไว้ดีๆนะครับอ่ะคุณแม่ดีกว่าโอเคนะครับนิ้วที่เหลือพับเก็บไว้โอเคน้องปิ๊กหนึ่งร้อยบาททันเดพี่หลวงมาเร็วเห็นยังเห็นยังคุณพี่ระวังนิ้วนะครับโอ้ยนี่ คุณพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สาวครับพี่สาวผิวขาวเสื้อสีชมพูทางด้านขวามือเขาเลยไม่ทันขออีกใบหนึ่งพี่ มองไม่ทันนะพี่พอแล้วเหรอโอเคขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมากันเลยครับ ขอบพระคุณครับเห็นไหมครับอยู่ดีๆก็สามารถนะครับให้เราหลอกเอาตังค์จนได้ครับบอกแล้วอย่ายกมือครับที่นี่มีการหลอกลวงครับเรื่องหลอกตังชาวบ้านแมวน้ำชับครับแต่แมวน้ำที่นี่มีมารยาทรับตังค์แล้วทำยังไงพี่เขาอุตส่าห์ให้ตั้งหนึ่งใบน้องปิ๊กจ๋าคุณพี่คะหนูขอขอบคุณค่ะสวัสดี thank you นี่ขอบคุณค่ะ thank you ดูมากระเซฟไปเยอะไปเยอะนี่ เห็นไหมครับมีมารยาทแมวน้ำที่นี่เราสอนมาดีครับให้เรื่องหลอกตังชาวบ้านเห็นไหมครับได้ตั้งหนึ่งร้อยขอบคุณมากเลยอยู่สี่คนคนละยี่สิบห้าบาทครับอ่ะยังไม่หมดเดี๋ยวมาต่อกับการแข่งขันกีฬาครับหยิบอุปกรณ์ออกมาแล้วก็ warm up ร่างกายยกบั้นท้ายเลยค่ะ